สวัสดีครับวันนี้เราจะมา cardio กันนะครับด้วยการย่อเตะบิดสลับเข่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับเหมือนเดิมครับ Beginner นะครับให้ตามจากฝั่งด้านนี้นะครับส่วน Advanced นะครับก็ให้ตามจากฝั่งด้านนี้ว่าแล้วครับ DUMBBELL ขวดน้ำพร้อมแล้วเตรียมเลยครับ มาเริ่มนะครับท่าแรกครับยืนแยกเท้ากว้างครับพร้อมแล้วเริ่มครับย่อครับ นะครับลงนะครับเหยียดยืดนะครับกลับมา ย่อ นะครับลง เหยียดยืดกลับมาดีครับย่อ ลง เหยียดยืดกลับมา ย่อ ลงนะครับเหยียดยืดกลับมานะครับของ Beginner นะครับเวลาที่เหยียดยืดนะครับเท้าค่อยๆก้าวทีละข้างได้นะครับ Advanced นะครับให้โดดเหยียดเหยียดยืดไปเลยนะครับน้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับลองดูตามความเหมาะสมนะครับ Advanced เป็นไงบ้างครับ
เริ่มต้นได้ดีฮะ
เริ่มต้นได้ดีโอเคมีชัยไปแล้วครึ่งหนึ่งดีครับ Beginner เป็นไงบ้าง
สบายมากค่ะ
ฮ่าสบายยับมาดีครับ มาไล่มาไล่มา นิดเดียว นะครับคุมการหายใจด้วยครับคุมท่าด้วย นะครับ ไล่มาฮึบ ฮึบใช่แล้วอีกนิดเดียว สักครั้งหนึ่ง ว้าวนั่นละมาท่าที่สองครับ ขยับเท้ามาพร้อมนะครับ ไล่พร้อมครับย่อลง เวลาเหยียดยืดนะครับ ลดน้ำหนักลง ย่อเหยียดยืด ลดน้ำหนักลงนะครับเตะขาเหยียดยืดด้านหลังครับ พร้อมกับลดน้ำหนัก ใช่ครับ ย่อน้อยเหยียดยืด เข่าไม่งอครับเวลาที่เหยียดยืดออกแรงจากสะโพกว้าว ดันไป advance ได้นะครับวันนี้
ได้อยู่ฮะ
อ่า beginner เป็นไงบ้าง
สบายค่ะ
ดีมาก ฮึบ ย่อหน่อยย่อหน่อย เหยียดขึ้น ย่อหน่อยย่อหน่อย เหยียดขึ้น ลงหายใจเข้าลึกๆครับ ขึ้นหายใจออก มา นิดเดียวนิดเดียว จัดท่าด้วยจัดท่าด้วย เข่าคุมไว้นะครับไม่หุบไม่แบะ ดีมาก เหยียดหน่อย ว้าว มา มา สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย เอาละ โอเคครับ วางดัมเบลหนึ่งลูก พร้อมนะครับ เริ่มเลยมานะครับเท้าไล่สลับ บิดหน่อย นะครับ ศอกไปด้านตรงข้ามครับ เหมือนเราจะศอกนะ ศอกพร้อมก้าวเท้าด้านข้างดีครับก้าวแตะ บิดไป บิดไป ใช่เลย beginner เป็นไง
สบายอยู่ค่ะ
สบายมากอ่า advance advance
ผมว่า firm แน่ๆวันนี้
ดีดีมา ไล่ตามหน่อย บิดมา บิดมา ศอกเน้นหน่อย มา ดีครับ ใช่เลย นั่นละนั่นละนั่นละ เหยียดขาด้วยเหยียดขาด้วยแตะหน่อยนึง บิดศอกด้วย นั่นละนั่นละ ดีครับรอบสุดท้ายมา ว้าว โอเคครับท่าต่อไปครับ ถือมาสองข้าง นะครับก้าวขาไหนนะครับมืออีกด้านหนึ่งยกขึ้น พร้อมครับเริ่ม กลับมาครับย้ำข้างเดิม ว้าวดีครับย่อหน่อย ฮึบ ย่อหน่อย มา ย่อ ดีครับดันขึ้น ผลักขึ้นพร้อมย่อ ดีครับขอสองเที่ยวครับ beginner ตามมา advance โอเคไหม
ว้าว
เบาไปเปล่า
ได้อยู่นะ
อ้าวเปลี่ยนข้างพร้อมครับเริ่ม ว้าว นะครับจัดเท้า ก้าวย่อพร้อมผลักดัน นะครับดันจากไหล่ ศอกชี้ตรงไปข้างหน้าครับ ดี นะครับ ย่อหายใจเข้าลึกๆกลับขึ้นมาหายใจออก อึ๊บ นั่นแหละครับก้าวยาวหน่อย ย่อตามหน่อย อีกสักเที่ยวหนึ่ง ว้าว โอเคครับ วาง นะครับ พร้อมนะครับ เข่ามา บิดสลับ ยกเข่าขึ้นหน่อย นะครับ beginner เข่าไม่ต้องสูงมากก็ได้นะครับแต่พยายามบิดให้ไปด้านนอก นอกเข่า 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 advance หน่อย advance ไม่ต้องกระโดดนะ เอามามา
เหลืออยู่นะเหลืออยู่นะอาจารย์
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ให้หุย มาข้างนอก นิดเดียวฮึบ มา ยกเข่ายกเข่ายกเข่าบิดด้วยบิดด้วย เข่าสูงด้วย บิดด้วย อีกนิดเดียว advance beginner ให้กำลังใจ advance หน่อย มา
ไปครับไป
มา มา ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดนี่คือเวลาหรือว่าแรง สองเที่ยว สุดท้ายว้าว นะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้สำหรับ cardio